สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็แพ็คขนมขายนะคะ แพ็คขนมไปส่งร้านค้านะคะ แล้วก็ดูแลเด็กๆในช่วงเช้าค่ะ สายๆมาก็เอาที่นอนเด็กๆมาสลัดมาตากนะคะ มาตากแดดนะคะ วันนี้อากาศ โอ้ อากาศร้อนนะคะ ที่บ้านสามบุญ โอ้ ร้อนมากค่ะ แม่น้อยเลยไปซื้อน้ำแข็งนะคะ มาให้กับเด็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ พอที่จะได้แบบชื่นใจหน่อยนะ ดูเด็กๆนะคะ นอนมุมใครมุมมันนะคะ แม่น้อยเข้าไปช่วงเที่ยงเมื่อกี้นะคะ ก็ถือว่าร้อนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นชั้นบนก็มีนะคะ อันนี้น้องบุญพระป่านะคะ มาอยู่ชั้นบนค่ะ ดูแสงแดดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ทำให้คนเราก็ปรับร่างกายไม่ทันนะคะ อย่างแม่น้อยก็ยังเป็นหวัดหรือก็ได้กินยาอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ซื้อยาทิฟฟี่นะคะ มากินอีกนะคะ เพื่อที่จะได้หายเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะคะ ดูแล้วไม่โอเคก็ต้องหาซื้อยามากินเพิ่มนะคะ ยาพ่นจมูกก็มีนะคะ เพราะนอนตอนกลางคืนหายใจไม่สะดวกค่ะ อันนี้เด็กๆก็มาอยู่แถวๆถังน้ำแข็งนะคะ อันนี้พี่บุญชูนะคะ อยู่กับน้องบุญทองของเรานะคะ พี่บุญชูหลังจากที่ทำหมันมานะคะ ก็โอเคนะคะ ร่างกายแข็งแรง อันนี้ <laughs> พี่บุญทวีนะคะ ว่าอยู่พี่บุญทวีหายไปไหน มาหลบอยู่ในข้างหลังนี่เองค่ะ อยู่ในบ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่แม่นกเอาให้นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเย็นอยู่นะคะ แต่เด็กๆก็จะไปออกันตรงหน้าประตูกันนะคะ ตรงหน้าประตูจะได้เห็นนะคะ ชมนกชมไม้ค่ะ อันนี้พี่บุญหลายนะคะ พี่บุญหลายค่ะ กินอิ่มก็นอนเล่นหยอกกันนะคะ หยอกกัน เมื่อวานก็เอาไผ่เงินให้กินแล้วนะคะ ก็ยอดก็ยังไม่แทงขึ้นนะคะ ก็ต้องรอก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อวานนี้ตัดเยอะหน่อยนะคะ ดูแลเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ ทำความสะอาดค่ะ เข้าไปเมื่อกี้ค่ะ โอ้ ขนเด็กๆเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้องบุญถึงนะคะ อันนี้ โอ้ย บุญชูนะคะ บุญชูค่ะ เนี่ยค่ะ นอนมุมใครมุมมันนะคะ หาที่หลบเย็นสบายนะคะ อันนี้น้องบุญโฮมนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยน้ำของน้องปั๊มของเรานะคะ จะมีถ้วยน้ำแบบนี้นะคะ ส่วนน้องบุญเงินนะคะ กินอาหารได้แล้วนะคะ กินอาหารได้แล้วนะคะ กินอาหารได้เยอะนะคะ ให้อาหารเปียกน้องนะคะ ตอนนี้น้องไปหลบอยู่ไหนเอ่ย อ้าว อยู่ในอุโมงค์นี่ไงคะ เนี่ยค่ะ อยู่ในอุโมงค์นะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญเงินของเราค่ะ ก็เริ่มจะแข็งแรง ก็เริ่มจะปรับตัวได้แล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านในความเมตตานะคะ กราบขอบคุณไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องทุกราวค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ อันนี้ขนมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ